สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับ Figure-rise Standard นะครับ ก็จะเป็น plastic model kit นะครับ ในสัดส่วนสเกลอย่างของตัวนี้นะฮะ Kamen Rider Zi-O ก็น่าจะอยู่ที่1:12 นะฮะ ตัวก็ น่าจะเท่าของ HH Figuarts นะครับ ก็กล่องนี้ราคาอยู่ที่1,000กว่าบาทนะฮะ ตัว Zi-O นะครับ ก็เป็นซีรีส์ Kamen Rider นะฮะที่ยังฉายอยู่ล่าสุดในตอนนี้ณปัจจุบันนะฮะก็ที่ผมดูนะฮะก็คือถึงตอน 27 แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะ ก็ใครอยากดูก็ลองหา ดูกันเองแล้วกันนะครับผม ในเรื่องก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ เป็นการเล่นกับไทม์ไลน์นะฮะ ตัวดีไซน์ของตัว Zi-O นะครับก็เลยเป็นรูปแบบของตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็อุปกรณ์แปลงร่างนะครับ ก็จะเป็น Zi-O Driver นะฮะก็คือเข็มขัดนะฮะแล้วก็จะประกอบไปด้วยRider Watch นะฮะก็คือเป็นเหมือน อะไรอะกลมๆนาฬิกานะที่จะมาแปะตรงนี้ในการแปลงร่างเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆนะฮะ อ่ะทีนี้ อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่มีมานะครับเห็นอย่างชัดๆเลยก็คือ stand นะครับ Action Base ฐานตั้งนะฮะแล้วก็ตัว part อาวุธนะครับ ที่เป็นดาบนะครับ แล้วก็ สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้โดยการ ดึง นะฮะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นปืนนะครับ อย่างนี้ ติดกลับเข้าไป นี่ ก็จะเป็นปืนแล้วนะฮะสติกเกอร์นะครับแน่นอนที่เราเห็นไอ้สีที่มันตัดจากสีดำเนี่ยเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็สติกเกอร์นะ ต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของ part มือนะฮะ อันนี้ จะเป็นมือที่ถืออาวุธนะครับจะมีอยู่ข้างเดียวนะครับ แล้วก็ จะเป็นมือที่เป็นแบบชี้นิ้วนะฮะ ชี้นิ้ว แล้วก็จะเป็นมือที่กำสนิทนะฮะอีกหนึ่งคู่ สุดท้ายติดอยู่ที่ตัวก็จะเป็นตัวมือแบนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับสำหรับตัว Kamen Rider Zi-O นะครับ Figure-rise Standard สำหรับตัว Kamen Rider Zi-O นี้นะฮะ แนวกลางเลยนะครับแนวกลางตัวเลยเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ที่เหมือน สายของนาฬิกานะครับด้านบนจะเป็นเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็จะเป็น ชิ้นที่พ่นนะฮะพ่นเงินมานะฮะเงินเงานะครับ ด้านหลังด้วยนะฮะพ่นเงินแบบเงานะครับนี่ ไล่มาถึงตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีชิ้นตรงข้อเท้านะฮะที่เป็นพ่นเงินนะครับ ที่อยู่ตรงแขนนะครับทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็น Rider Watch นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะติดสติกเกอร์นะครับตรงนี้ จริงๆต้องทำสีเพิ่มเพื่อความแตกต่างนะครับของ Rider Watch นะฮะเพราะตัว Rider Watch มันจะมี สีคนละแบบตามแต่ที่แปลงร่างเป็น Rider อย่างผมเนี่ย ที่เห็นชัดๆอันนี้ก็คือ Rider Build นะ อันนี้มองไม่ออกจริงว่าอะไรนะฮะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะผมมองไม่ออกนะครับส่วนอันนี้นะฮะจะเป็น Watch นะครับ Rider Watch ของตัว Zi-O เองจะเห็นว่า Rider Watch ตรงนี้เป็นสีขาวเพราะมันเป็นสีเดียวกับเข็มขัดของ Zi-O Driver ไปเลยนะฮะ ก็คือ จริงๆมันต้อง ทำสีนะประมาณนี้ สติกเกอร์นะฮะ ดวงตาเนี่ย สีดำเนี่ยเป็นสติกเกอร์ด้านในเป็นสีเงินนะฮะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็จะเห็นว่านะฮะ เขาทำรายละเอียดมาดีมากเลยนะฮะในส่วนของหน้านะครับนี่เห็นไหม จะมีจุดตัดที่เป็นสีเงินด้วยนะฮะ นี่ สติกเกอร์นะฮะชมพูเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยฮะชมพูหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะมีรอยตัดที่เราเห็นนะครับเพราะเกิดจากการหล่อชิ้นพลาสติกนะฮะ ก็คงจะต้องทำสีนะฮะเพื่อที่จะให้ไอ้ตรงเนี้ย ที่มันขัดตาเนี่ยหายไปเพราะว่า อันนี้คือ เกลี่ยแล้วนะครับแล้วก็ ใช้คัตเตอร์ในการ เกลี่ยให้มันดูเรียบๆแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็ยังเห็นรอยคลื่นนะฮะของการผลิตอยู่นะครับ อ่ะ จุดขยับนะฮะเรายังไม่ได้พูดถึงเลย สำหรับหัวนะครับก็ก้มเงยนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็โยกมาได้อีกนะฮะ นี่ ปกติจะอยู่อย่างนี้แต่โยกลงมาอย่างนี้ได้นะฮะ ก็ขยับซ้ายขวาอะไรไปนะฮะหมุนอะไรก็ได้อยู่แล้วนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะเป็นบอลจอยนะครับเท่เลยนะ ส่วนหัวเนี่ยถือว่าแยกสีมาเนี่ยดีมากเลยนะฮะเรียกว่า ดีมากเสียดาย ไม่น่ามีสติกเกอร์ไม่งั้นก็ เต็มร้อยแน่นอนมาตรงแขนนะครับชิ้นไหล่กับชิ้นแขนนี่ โยกได้อย่างนี้นะฮะ ชิ้นไหล่นี้ก็แยกจากกันได้นะครับจากตัวของแขนนะฮะขยับได้ นี่ แล้วก็ โยกออกมาข้างหน้าได้อีกนี่ผ่านตัวจอย นี่ ต้นแขนนะครับหมุนได้รอบนะฮะข้อศอกนะครับ พับได้นะฮะ นี่ ข้อมือนะครับตรงชิ้นชมพูเนี่ยเป็นสติกเกอร์นะฮะทั้งหมดเลยนะเป็นสติกเกอร์นะฮะ จอยตรงข้อแขนนะครับถือว่ายาวนะครับจะทำให้มัน พับไปมาอย่างนี้ได้นะฮะเยอะอยู่นะครับนี่ เจ๋งดี ชิ้นนี้เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ชมพูก็สติกเกอร์นะครับ ชิ้นอกท้องและเอวนะฮะแยกจากกัน3ชิ้นนะครับ แล้วก็ดีอยู่อย่างตรงที่ตรงนี้เขาจะมีช่องว่างอยู่เพื่อที่เวลาเราก้มนะฮะ มันจะได้ไม่ไปขัดกับชิ้นสีเงินที่เขาพ่นมานะครับก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย มันก็จะไม่ขูดไปมาชิ้นงานจะได้ไม่เสียนะฮะ ตรงหน้าท้องนะครับกับตัวเอวนี่โยกแยกจากกันได้ แล้วก็อันนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ตรงนี้ชมพูเป็นสติกเกอร์ เป็นสติกเกอร์นะครับตัวเท้านะครับก็ไม่ได้มีสติกเกอร์ โอเค ขาเนี่ยพับ2จังหวะ ตามนี้นะฮะ ต้นขานี่จะเป็นจอยชิ้นใหญ่ตรงนี้ นี่ เพื่อที่เวลาหมุนเนี่ยมันจะได้ไม่ดูแยกออกจากกันมากเกินไปนะฮะเพราะว่าถ้าตามจริงนี่มันคือชุดใช่ไหม เป็นชุดเป็นหนังมันจะต้องเป็นชิ้นเดียวกันนะฮะแต่ว่าเขาดีไซน์ออกมาให้เรา ดูว่ามันยังเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ถึงแม้ว่าเราจะหมุนแยกออกจากกันก็ตามนะฮะ สำหรับตัวขานี่ ก็ นี่แยกได้อย่างนี้นะครับ เตะมาด้านหน้านี่ได้สุดตามนี้นะฮะติด จิคุไดเวอร์ ด้านหลังนะครับประมาณนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเตะออกไปแล้วมันจะเป็นเหมือนแบบ แยกออกไปนะตามโค้งของจอยนะฮะ โค้งของจอยอย่างนี้นี่ ประมาณนี้ ข้อเท้าเป็นอันนึงที่ อาจจะทำให้ยืนลำบากนิดนึงเพราะข้อเท้ามันดูไม่เต็มเท้าเพราะว่าอันเนี้ย มันจะเผยอขึ้นไปนะฮะมันไม่ได้เรียบติดไปกับพื้นนะฮะ ก็เวลา action ก็จับดีๆแล้วกันแล้วก็ ตรงเนี้ยที่เป็นชิ้นเงินเนี่ยมันหลุดบ่อยมากถ้าเราจะขยับเท้านะฮะชิ้นมันไม่ได้ติดไปเลยนะ คร่าวๆนะครับของตัว Zi-O นะฮะสำหรับจุดขยับนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าถ้ามองดักครึ่งบนเนี่ยมันเท่นะแต่ว่าขามันดูผอมๆไปหน่อยอะนะ ก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ ในการถืออาวุธ ก็ง่ายๆแล้วก็แค่ถอดมือนะฮะ แล้วก็ ติดมือที่มันกำอาวุธได้นะฮะ นี่อย่างนี้ แล้วก็ติด part อาวุธลงไปนะฮะ ปึ๊บ จัดดีๆหน่อย ก็ action เท่ๆนะครับอันนี้ถ้าทำเหมือนทาง หน้ากล่องนะฮะก็ ไม่ใช่หน้ากล่องดิ ทำเหมือนทางใบโบชัวของเขานี่ จุ๊บชี้นิ้วอะไรอย่างนี้ นี่อย่างนี้ จัดยืนดีๆ ปึ๊บ ถึงยืนไม่ได้ <laughs> ก็ใช้ Action Base ซะเลย ง่ายดีไม่ต้องมา นี่ คือตัวนี้มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ เพราะว่า ก็จัดตรง Speed Build ไปแล้ว แล้วก็มี Post Action ให้ดู นี่ ตามนี้ ชึบ ชึบ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ มา เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับผม ก็สำหรับในส่วนของตัว Kamen Rider Zi-O นะฮะ อันนี้ขอพูดในส่วนของความประทับใจก่อนเลยแล้วกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะว่า ซีรีส์นี้ยังฉายอยู่นะฮะ ก็เลยมีความอินมากหน่อยนะฮะในการประกอบตัวนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกประทับใจมากนะฮะ อย่างตัวของ Kamen Rider Build เนี่ย ถ้าเอามาเทียบกันจริงๆนะ Zi-O ดูดีกว่าในส่วนของ Figure-rise Standard นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปที่ว่าน่าจะมาก็แน่นอนก็คือน่าจะเป็นRider Gaze นะฮะ Kamen Rider Gaze ที่อยู่ในซีรีส์ของ Kamen Rider Zi-O อีกเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนั้นถ้าออกมานะผมว่าสวยมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าประทับใจจริงๆก็คือ ตอน HS Figuarts วางขายเนี่ย ซื้อไม่ทันจริงๆนะ มันไม่มีไง แล้วพอได้มาต่อตัว Figure-rise Standard ถือว่าแก้ขัดไปได้นะ เอาจริงๆแล้วราคามันก็ ห่างกันอยู่นะฮะ คุณภาพก็เช่นกันนะครับ แต่ตัว Figure-rise Standard เนี่ย มันก็เล่นชดเชยกันได้ แค่ว่ามันสติกเกอร์เยอะหน่อย มันไม่ใช่เป็นสินค้าสำเร็จ มันเป็นแบบพลาสติก model kit แบบประกอบนะ ก็จุดขยับอะไรเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะฮะ ก็จะมีแค่ ขัดตาตรงส่วนล่าง ซึ่งส่วนล่างของ Kamen Rider Build ก็ทำไม่ดีเหมือนกันนะ มันดูผอมๆไปหน่อย เหมือนตั้งใจทำท่อนบนแล้วท่อนล่างก็เป็นพลาสติกชิ้นที่เป็นเหมือนชุดสูทนะ เขาก็เลยทำ แบบ ไม่ได้สมส่วน จริงๆมันไม่ค่อยได้สมส่วนเท่าไหร่ ตัว part อาวุธเนี่ย ก็มีมาให้นะฮะ แต่ว่าสติกเกอร์นี่ก็เยอะอยู่ แต่ว่าพูดถึงสติกเกอร์เยอะอยู่ ก็มาไม่ครบด้วยไง แต่มันมาแค่ด้านเดียวอะนะ มันไม่มี ด้านนี้นะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่า จะบอกว่ามาน้อยมาเยอะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน สรุปว่าสติกเกอร์มันมาไม่ครบนะฮะ ส่วนสีของตัว Rider Wash นะฮะเขาก็ไม่แยกมาให้ แต่ถ้ามีสติกเกอร์มาเพิ่มในส่วนของ Rider Wash ให้มันแยกหน่อยว่ามันเป็น Wash คนละสีคนละชิ้นกัน อันนี้ก็น่าจะโอเคกว่านะครับ ถ้าดูจากภาพอันเนี้ยน่าจะชัดเจนนะฮะ เพราะว่าจริงๆมัน คนละสีนะฮะของ Rider Wash อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ในการส่วนของ Action Pose อะไรต่างๆ ก็ได้อย่างที่เห็นกันนี่คือยืนได้นะ แต่ว่าถ้ามันยืนไม่ได้จริงๆ ก็ยังมีในส่วนของตัว Action Base นะครับ แถมมาให้ซึ่งตัว Action Base ก็มีราคาของมันอยู่แล้วนะฮะ โดยตามจริงนะที่มันขายแยกนะ ก็น่าจะ 200-300 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาจริงๆ โดยรวมประทับใจในการแยกสีตรงส่วนหัวนะฮะ แล้วก็ชิ้นอกนะฮะ อย่างที่บอกเขาแยกให้มันห่างมาหน่อย เพื่อที่ว่าเวลาเราก้มเนี่ย มันจะได้ไม่มีรอยขีดข่วนในส่วนของตัวสีเงินที่เขาพ่นมาในส่วนของกลางตัวนะฮะ แล้วก็มือถือว่าครบนะ มีมือกำมือแบมือถืออาวุธ แล้วก็มีท่าชี้นิ้วนะครับ ก็ถือว่าทำให้เล่นได้หลากหลายมากขึ้น โอเค ก็ตัวนี้ราคา 1,000 กว่าบาทนะ ตามที่บอกไปนะ เป็นพลาสติก model kit แบบประกอบ ถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะ หรือว่าสนใจก็มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะ และยังไม่เคยกดติดตามเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม